สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเริ่มต้นที่เอ่อต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ ของชิเฟิงใน God's Domain นะครับ จากเรื่องเส้นทางสู่สุดยอดนักดาบ บทที่ หกถึงสิบ นี้แหละครับ
ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือการที่ตัวละครเลเวลแรก ๆ อย่างชิเฟงแหละ กลับแสดงฝีมือที่แบบว่าเหนือชั้นมาก ๆ ออกมาเลยนะคะ
ใช่ครับ เปิดมาก็เจอ Challenge Race เลย ด่านทดสอบความเร็ว
อืม ด่านปราบเซียนเลยนะนั่น
คือแบบเขาเคลื่อนไหวเร็วมาก หลบกระสุนปืนคาบศิลาแบบพลิ้วอย่างกับเสือดาวเลย คนที่ดูอยู่แบบ Stabbing Heart นี่ งงไปเลยครับ
แล้วความยากมันเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยใช่ไหมคะ พอระยะไกลขึ้นกระสุนก็เยอะขึ้น วิถีก็กว้างขึ้นอีก
ใช่ครับ แต่ชิเฟงนี่เอ่อใช้ดาบธรรมดาธรรมดานี่แหละ ปัดกระสุนได้อีก คือแบบเป๊ะมาก
แสดงว่าการควบคุมตัวละครนี่คือไม่ธรรมดาแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วจุดไคลแม็กซ์คือตอนท้ายเลยครับ ระยะ ยี่สิบห้า หลา เจอปืนกลอัตโนมัติยิงมารัวๆ ยี่สิบสี่ นัด
โอ้โห ระยะประชิดขนาดนั้น
แต่เขาก็ยังหาช่องว่างได้ พุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ดาบปัดป้อง สี่ ครั้งพร้อมกัน ผ่านไปได้ใน สิบสี่ วินาทีทำลายสถิติไปเลย
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ และการทำลายสถิติครั้งแรกนี่รางวัลก็ต้องดีมากแน่
แน่นอนครับ ได้มาหนึ่งเหรียญเงินกับสกิลหายาก Thundering Flash
ๆ อ่า สกิล เอ โอ อี ของนักดาบเลย อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะปกติswordsman จะเก่งตัวต่อตัว แต่พอได้สกิลหมู่อย่างนี้มา ก็คือเก็บเลเวลสบายเลย
ใช่ครับ หลังจากนั้นเขาก็ไม่รอช้าเลย มุ่งหน้าไปป่าใบไม้แดงทันที พื้นที่มอนสเตอร์เลเวล ห้า นะครับ ทั้งที่ตัวเองเพิ่งเลเวล หนึ่ง
ใจถึงมากค่ะ ต้องระวังตัวสุดๆ เลยสิคะ หลบพวกหมาป่าอะไรพวกนี้
ก็เกือบแย่เหมือนกันครับ ไปเจอถ้ำหมาป่าพอดี โดนไล่ตามมา เจ็ด ตัว ดีนะ มีสกิลจากแหวน Gravity Liberation ช่วยเพิ่มความเร็ววิ่งหนีทัน
รอดมาได้หวุดหวิดเลยนะคะนั่น
ครับ แล้วก็เดินทางต่อไป ใช้ความทรงจำจากชาติก่อน ไปหาเทือกเขาที่รู้ว่ามีหีบสมบัติซ่อนอยู่
อ๋อ หีบ Secret Silver ที่ว่านั่นเอง
ใช่ครับ ก็ใช้แหวนปีนเขาขึ้นไป แต่ก็เจอตัวเฝ้า เป็น Rock Giant Level ห้า ขวางทางอยู่
เลเวลหนึ่งจะสู้เลเวลห้านี่ยากมากเลยนะคะ ปกติคือเป็นไปไม่ได้เลย
แต่ชิเฟิงมีแผนครับ ใช้ Exploding Berry ให้มันช้าลงก่อน แล้วก็หาจังหวะใช้สกิล Chop กับ Thundering Flash ที่เพิ่งได้มา โจมตีจุดอ่อน
อ๋อ ใช้ไอเทมช่วยแล้วก็อาศัยจังหวะเข้าทำ
ครับผม พอล้มได้ก็ได้ EXP กับ SP เยอะมาก Level Up เป็น สอง ทันทีเลย แต่ยังไม่จบแค่นั้น ดันไปเจอ Shrew อีกตัว เป็น Special Elite Level หก
โห หนักกว่าเดิมอีกนะคะ Special Elite นี่ถึกกว่าปกติเยอะเลย
ใช่ครับ สู้กับชูสนี่เหนื่อยเลย มันถึกฟื้นเลือดก็เร็ว ตีแทบไม่เข้าเลยช่วงแรก
แล้วเขาผ่านไปยังไงคะเนี่ย
เขาสังเกตเห็นจังหวะที่มันอ่อนแอลงแป๊บหนึ่งอะครับ หลังใช้ท่าใหญ่ที่เรียกว่า fatigue state
อ๋อ จังหวะหมดแรง
ใช่ครับ ก็ฉวยโอกาสนั้นแหละ ใช้ Thundering Flash อัดเข้าไปเต็มๆ damage แรงขึ้นเยอะเลย แต่พอเลือดมันใกล้หมด มันดันเปลี่ยนร่างเร็วขึ้นไปอีก
อ้าว มีร่างสองอีกเหรอคะ
ครับ สถานการณ์พลิกเลย ต้องรีบใช้ Gravity Liberation อีกรอบ เพิ่ม speed ตัวเองให้หลบทัน แล้วก็ต้องรีบตี รีบตีให้ตายในเวลาจำกัดของ skill
ลุ้นสุดๆ เลยนะคะเนี่ย
เฉือนชนะไปนิดเดียวจริง ๆ ครับ ก่อน skill หมดพอดี
แล้วรางวัลคุ้มไหมคะ กับการสู้ที่หนักขนาดนี้
คุ้มมากครับ ได้โล่ Rock Iron Shield ระดับบรอนซ์มาเลย แล้วก็ได้ตำรา skill Parry กับเงินอีกก้อนหนึ่ง
โล่บรอนซ์นี่ถือว่าดีมากสำหรับต้นเกมเลยนะคะ กับ skill parry อีกสำคัญมาก
ใช่ครับ จากนั้นก็ไม่พักเลย ปีนเขาต่อไปจนถึงยอดที่มีหมอกลงจัดๆ
แล้วก็เจอ
เจอ The Lost Lands ดินแดนที่ถูกลืม แล้วก็รับภารกิจลับ Past Glory ซึ่งพอรับปุ๊บ โดนตัดการสื่อสารหมดเลย
เอ้า เข้า quest zone พิเศษเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็เจอ เอ็น พี ซี ชายชรา เสนอการทดสอบให้เลือกความยาก ชีเฟิงก็เลือก Hell Difficulty ไปเลย
โห เสี่ยงสุดๆ เลยนะคะ ระดับ Hell เนี่ย ถ้าพลาดคือค่าสถานะลดถาวรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ภารกิจคือต้องสู้กับ Spectre Warrior Level สอง ตั้ง พัน ตัวใน สี่ ชั่วโมง
หนึ่งพัน ตัว แล้วจะสู้ยังไงไหวคะเนี่ย
เขาฉลาดครับ ใช้ภูมิประเทศตรงบันไดแคบๆเป็นคอขวด ให้มอนเข้ามาได้ทีละ สอง ตัว แล้วก็ใช้ Thundering Flash เคลียร์ไปเรื่อย
อ๋อ ใช้แท็กติกเขาช่วยวางแผนดีมาก
ๆ ใช่ครับทำให้จบ quest ได้ในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงครึ่งเลย
เร็วกว่ากำหนดเยอะเลย แล้วรางวัลระดับ Hell นี่ต้องสุดยอดแน่
สุดยอดจริงครับ ได้ Fine Gold Treasure Chest หีบทองคำชั้นดี แล้วก็ได้ Magic Weapon อาวุธเวทมนต์ตามอาชีพ คือดาบ Abyssal Blade แล้วก็ได้ฉายา Might of a Thousand มาด้วย
ๆ อือหือ Abyssal Blade อาวุธในตำนานเลยนะคะนั่น แต่มันก็มีข้อเสียร้ายแรงเหมือนกันนี่นา เรื่อง Backlash นะคะ
ใช่ครับ ชิเฟงรู้ดี ก็เลยตัดสินใจว่า เอ่อ ยังไม่ใช้ตอนนี้เก็บไว้ก่อนดีกว่า
หลังจากนั้นก็ถูกส่งกลับเมืองแล้วเขาทำอะไรต่อคะ
เขาก็ไปหาที่ลับตาเปิดหีบ Fine Gold ก่อนเลยครับ ได้ชุดเกราะ Sky Armor ระดับ Secret Silver มา
Secret Silver นี่มันระดับสูงมากสำหรับช่วงแรกเลยนะคะ ผู้เล่นทั่วไปนี่แทบไม่มีทางได้เห็น
ครับ แล้วก็ได้ตำราอีกสองเล่ม Book of Forging กับ Records of Potion พวกนี้เอาไปขายได้ราคาดีมาก
โอ้โห ของดีๆ ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ครับผม พอได้ของครบแล้วก็ไปตลาด ตั้งแผงขายโล่บรอนซ์ที่ได้จากชูส
แล้วก็เจอเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เจอคนจากกิลด์ Shadow Clan ชื่อ Flaming Tiger มาพยายามกดราคาแถมข่มขู่อีก
พวกกิลด์ใหญ่ ๆ ชอบทำแบบนี้ประจำเลยค่ะ
แต่โชคดีที่ Stabbing Heart จาก Assassin's Alliance จำชิเฟงได้จากตอนแข่ง Challenge Race
อ๋อ คนที่เห็นฝีมือชิเฟงวันนั้น
ครับ เขาเลยเข้ามาซื้อโล่ไปในราคาสูงเลย ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน ก็เหมือนได้สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับกิลด์นี้ด้วยด้วย
เป็นการผูกมิตรที่ดีเลยค่ะ แล้วก็ได้เงินก้อนโตมาด้วย
ใช่ครับ สุดท้ายชิเฟงก็เอาเงินก้อนนี้แหละ ไปซื้อของจำเป็น พวกยา ระเบิดควันอะไรต่างๆ ตุนไว้เตรียมตัวไปผจญภัยต่อกับเพื่อนซี้แบล็กกี้ที่นัดกันไว้
โห แค่ไม่กี่ชั่วโมงแรกในเกม ชิเฟงนี่คือแบบว่า แบบว่าก้าวกระโดดไปไกลมากเลยนะคะ ทั้งของทั้ง skill ทั้งเลเวล
ใช่ครับ ใช้ความรู้จากอนาคต บวกกับฝีมือเฉพาะตัวจริง ๆ สร้างความได้เปรียบมหาศาลเลย
แต่การที่เด่นขึ้นมาเร็วขนาดนี้ มันก็เหมือนเป็นดาบสองคมนะคะ
ใช่เลยครับ สร้างโอกาสแต่ก็ดึงดูดความสนใจ ทั้งศัตรูในเกม พวก monster โหดๆ หรือแม้แต่ผู้เล่นคนอื่นที่อาจจะ เอ่อ อิจฉาหรือไม่พอใจได้
ค่ะ เส้นทางข้างหน้าของชิเฟงนี่คงไม่ง่ายแน่ๆ น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ว่าเขาจะเจอกับอะไร แล้วจะรับมือยังไงต่อไปนะคะ